เนี่ยเป็น part ที่คนไทยหลาย ๆ คนงง มันเป็น sticking point เล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นเอง เมื่อวานผมทำงานที่แบงก์ พรุ่งนี้ผมทำงานที่แบงก์ ตอนนี้ผมก็ทำงานที่แบงก์ นี่คือตัวอย่างของ present simple แต่งประโยคสิ ใส่เข้าไปในช่องว่าง Hey, what's going on, everybody, and welcome to English Munmun Conversation Lesson. วิดีโอนี้นะครับทำมาสอนนะฮะ เรื่องการพูดถึงอดีตในแบบที่ฝรั่งใช้บ่อยที่สุด สอง รูปแบบก็คือ did you กับ have you นะครับ มันใช้ต่างกันยังไง คนไทยส่วนใหญ่ยังงงอยู่ แต่รับรองนะครับว่าในวิดีโอนี้ถ้าเรียนจนเข้าใจนะครับ คุณจะสามารถพูดถึงอดีตได้แม่นยำขึ้น ฟังฝรั่งรู้เรื่องมากขึ้น เข้าใจบทสนทนาและภาพยนตร์มากขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากการทำความเข้าใจนะครับ ความแตกต่างระหว่างคำว่า do กับคำว่า did นะครับ เริ่มจากคำว่า do ก่อนนะครับ do นะครับ เป็นปัจจุบันนะฮะ พูดถึงสิ่งที่เป็นประจำ สิ่งที่ทำเป็นประจำ ว่าง่ายๆคือมันคือ tense present simple verb ช่องหนึ่งนะครับ สังเกตตัวอย่างง่ายๆประโยคนี้ครับ โอเค What do you do? What do you do? ปกติทำอะไร ภาษาพูดก็คือทำอาชีพอะไรนั่นเองนะครับคำว่า do เป็นสิ่งที่ทำเป็นประจำใช่ไหมฉะนั้นเมื่อเราถามด้วยคำว่า do เราก็ต้องตอบด้วยกริยาช่องที่หนึ่งครับ อย่างเช่น I work at a bank เห็นไหม work กริยาช่องหนึ่ง เมื่อวานผมทำงานที่แบงก์ พรุ่งนี้ผมทำงานที่แบงก์ ตอนนี้ผมก็ทำงานที่แบงก์ นี่คือตัวอย่างของ present simple verb ช่องหนึ่ง มาดูอีกสองตัวอย่าง I teach English สอนภาษาอังกฤษทุกวันใช่ไหมอ่า I run a small business นะครับ ผมบริหารธุรกิจใช่ไหมคำว่า run ในที่นี้นะ ไม่ได้แปลว่าวิ่งธุรกิจนะ แปลว่าบริหารธุรกิจนะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้ สามประโยคตัวอย่างนี้ครับทำให้เราเห็นว่าคำว่า do และกริยาช่องหนึ่งนะครับ ก็จะมีkeyword ว่าทำบ่อยแค่ไหนทำมากทำน้อย อย่างเช่น always บ่อยมาก โอเค I always go to the gym ไปเข้ายิมบ่อยมาก อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไม่เคยเลยก็คือ I never cook at home ผมไม่เคยทำกับข้าวที่บ้านเลย I never cook at home นะครับ โอเค ช่วงนี้หมูหมากาไก่แพงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเท่าไหร่แล้วครับ อ่ะ ต่อครับ มาดูคำว่า did ครับผมคำว่า did นะฮะ did นะครับ เป็นอดีตของคำว่า do งงไหม <laughs> ไม่ต้องงงนะ ดูตัวอย่างนะ อดีตเนี่ยก็จะพูดถึงเวลาด้วย เมื่อเราเอาเวลาในอดีตนะครับ มารวมกับคำว่า did ก็จะเป็น past simple tense นะครับ ใช้กริยาช่องสอง ดูตัวอย่างนี้ครับ What did you do today? เห็นไหม What did you do today ใช่ไหม What did you do today เห็นคำว่า today นะ มันเป็นเวลาใช่ไหม แล้วมันก็เป็นอดีต เพราะว่าวันนี้มันจะจบแล้วนะครับ เราพูดถึงอดีต ไปไหนมาวันนี้นะครับ เมื่อใช้คำว่า did พูดถึงอดีตก็ต้องตอบด้วยกริยาที่เป็นอดีต กริยาที่เป็นอดีตคือ verb ช่องสอง ลองดูนะ I went to work. I went to work.
Go went gone go ปัจจุบัน go ไปทุกวันใช่ไหม went ไปมาเมื่อไหร่ gone ไปมาแล้ว อืม สังเกตไหม go went gone ง่ายนะครับ โอเค คราวนี้ลองดูอีก สอง ตัวอย่างหนึ่ง Where did you meet your wife? Where did you meet your wife? คุณเจอภรรยานะครับ ที่ไหน ไปไปพบกันที่ไหนใช่ไหมอ่ะลองตอบสมมุติว่าเจอกันสมัยเรียนมหาลัย จะแต่งว่าอะไรครับ ลองคิดดู หนึ่ง สอง สามตาดา We met when we were at university ลองดูนะ We met when we were at university คำว่า at university ก็แปลว่าสมัยเรียนนั่นเองนะครับ โอเค สังเกตนะ met ก็เป็นกริยาช่องสอง were ก็เป็นกริยาช่องสองนะครับคำว่า did ก็เป็นกริยาช่องสองเห็นไหม did ในที่นี้เป็นกริยาช่วย ช่วยอะไร ช่วยแต่งประโยค ใช่ไหมช่วยแต่งประโยคคำถามนะครับ คราวนี้ลองดูนะครับ Did you go anywhere during สงกรานต์ holiday? สงกรานต์ holiday นะครับ ช่วงวันหยุดสงกรานต์ sorry สงกรานต์ holidays นะครับ มีหลายวันนะ โอเค um, Did you go anywhere during สงกรานต์ holidays? No, I didn't มาจากคำว่า no I did not ไม่ ฉันไม่ได้ไปไหนเลย ฉันแค่อยู่บ้าน I just stayed home. Stayed home นะครับ กริยาช่อง สอง เติม ed นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ากริยาตัวไหนต้องเติม ed ตัวกริยาตัวไหนต้องเปลี่ยนรูปนะครับ แนะนำให้ไปย้อนดูนะครับ เพลงฮิปฮอปสอนกริยา verb สามช่องของผมนะครับ ถ้ามันอยู่ใน list นั้นอ่ะคือต้องเปลี่ยนรูป ถ้าไม่อยู่ใน list นั้นส่วนใหญ่แล้วเติม ed นะครับ โอเค อ่ะเข้าใจนะจุดสังเกตง่ายๆคำว่า did นะครับ เราจะใช้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแบบเจาะจงเวลาด้วย เพราะมันคือ past simple อดีตนะครับ แบบระบุเวลาชัดเจนนะครับ คราวนี้เรามาดูคำว่า have นะครับ have เนี่ยมันถ้าเป็นแบบ basic ที่สุดเราจะพูด have แบบที่แปลว่ามี อย่างเช่น I have many friends ผมมีเพื่อนหลายคน ฉันอยากมีแมว I want to have a cat นะครับ แต่ have เนี่ยในแบบที่ฝรั่งใช้กันเยอะมาก ๆ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่เป็นกริยาช่วยใน tense present perfect นะครับ ก็คือเอาคำว่า have เนี่ยมาประกอบกับกริยาช่อง สาม อย่างเช่น do did done ใช่ไหม done คือช่อง สาม Have you done your homework? ใช่ไหมอย่างเช่นคำว่า have had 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 ช่อง สาม ใช่ไหมใช้คำว่า Have you had vaccination yet? คุณฉีดวัคซีนหรือยัง เห็นไหม Have you had have นะครับ บวกด้วยกริยาช่อง สาม นะครับ Have you had vaccination yet? ตอบสั้นๆ Yes I have หรือ No I haven't. Have ในที่นี้เป็นกริยาช่วยนะ ช่วยอะไร ช่วยให้มันมีความหมายว่าแล้วนะครับทำแล้วนะฮะ อย่างเช่น คุณดูหนังเรื่อง Doctor Strange ตอนใหม่หรือยัง แต่งประโยคสิ ใส่เข้าไปในช่องว่าง Ta-da! Have you seen the new Doctor Strange movie? ถ้าใส่คำว่าหรือยังเข้าไปด้วย ใส่คำว่า yet เข้าไป Have you seen the new Doctor Strange movie yet? นะครับ ลองตอบนะครับ Yes, it was very good actually นะครับ แล้วคำว่า have done เนี่ย หรือว่า have บวกช่องสามเนี่ย มักจะใช้กับคำว่าพวก already นะครับ หรือคำว่า um, yet นะครับ อย่างเช่นคำว่า already ก็จะเป็นแบบ Yes, I have seen it already. I love it. It was very good นะครับ ตัวอย่าง คราวนี้คำว่า have อีกแบบหนึ่งนะฮะ อยากจะสอนไว้นะครับ เพราะว่าฝรั่งใช้เยอะมาก รับรองเลยถ้าคุณเข้าใจคลิปนี้ทั้งหมดนะ ทบทวนบ่อยๆ แล้วเอามาแต่งประโยคตามรูปแบบนี้นะ รับรองว่าคุณจะเข้าใจภาษาอังกฤษง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเป็น part ที่คนไทยหลายๆ คนงง มันเป็น sticking point เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเอง เรื่องของการใช้กริยารูปแบบ simple past simple แล้วก็ perfect นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับแบบมี ing จะเป็นอย่างนี้ have been doing something อันนี้เป็น perfect continuous ใช่ไหมอ่ะ ลองดูจะไม่จะไม่เน้นวิชาการมากนะ เน้นตัวอย่างและความหมายดีกว่า ดูครับ I have been playing the guitar for many years. Ta-da! I have been playing the guitar for many years. โอเค ดู keyword หลักๆ have been playing แปลว่าอะไร เล่นมาแล้ว เพราะมันมีคำว่า have ใช่ไหม been เป็นช่องสามใช่ไหมโอเค have been playing นะครับกำลังทำต่อเนื่องทำต่อไป I have been playing the guitar for many years. ผมเล่นกีตาร์มาหลายปีแล้ว โอเค อ่ะ ลองดูต่อนะ have been doing แปลว่าทำนะครับทำมาแล้วสักพักแล้วก็ยังทำต่อไป ยังไม่จบทำแล้วยังไม่จบยังไม่จบสิ้นนะครับ อย่างเช่น Have you been working out? นะครับ คุณออกกำลังกายมาเหรอช่วงที่ผ่านมา You look different ใช่ไหม Have been working out ช่วงที่ผ่านมาออกกำลังกายใช่ไหมยังไม่หยุดออกกำลังกายต่อไปนะครับ คราวนี้สมมุติเราเจอเพื่อนคนหนึ่งทำงานหนักมากเลย สงสารเขาแล้วก็บอก She has been working too hard. เขาทำงานนะ ช่วงที่ผ่านมาทำงานหนักมากเลย แล้วงานก็ยังไม่เบาลงเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็สรุปสั้นๆครับผมจำไว้นะ did เป็นอดีตนะครับ ที่ใช้แบบระบุเวลาชัดเจน ใช้กับกริยาช่องสองนะครับ What did you do today? I went to work นะฮะ ส่วนคำว่า have นะครับ ที่แปลว่ามีนะครับ ก็แบบ I have many friends ฉันมีเพื่อนหลายคน แต่ว่า have ที่เป็นกริยาช่วยจะใช้กับ verb ช่อง สาม อย่างเช่น Have you had vaccination yet? นะครับ คุณฉีดวัคซีนหรือยัง ตอบง่าย Yes, I have. No, I haven't นะฮะ แล้วก็ have แบบสุดท้ายนะครับ have been doing something นะครับ have been doing นะฮะ perfect continuous tense นะครับ present perfect continuous tense เราใช้พูดถึงสิ่งที่เริ่มมาแล้วสักพักและยังทำต่อเนื่องครับ อย่างเช่น I have been playing the guitar for many years นะครับ โอเคครับ ถ้าเราเข้าใจเท่านี้นะฮะ ภาษาอังกฤษก็จะไม่ยากสำหรับคุณอีกต่อไปครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยตัวเองจนพูดเป็นภายในเวลาสั้นๆนะครับ เน้น basic ง่ายๆ เป็นขั้นตอน หกร้อย ประโยคพื้นฐาน เรียบเรียงในแอปพลิเคชันให้คุณฝึกได้ทุกวันนะฮะ โดยไม่ต้องจ้างครูมาสอนคอร์สแพงๆนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ใน inbox นะครับ คอร์สชื่อ Everything English นะครับ The Fast Track to Fluency for Thai People ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ เจอกันตอนหน้า
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปลกับ English Munmun English Munmun กับ Teacher Slatun เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า